ใครที่มีปัญหาเรื่องการเข้า Home ไม่ตรงตำแหน่ง วันนี้เราขอนำเสนอวิธีการเข้า Home แบบ Z-Phase โดยใช้ พี แอล ซี Mitsu กับ Servo Pana ที่จะทำให้การเข้า Home ตรงเป๊ะทุกครั้ง การเข้า Home แบบ Z-Phase นะครับ ก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่า Z-Phase ของ Servo คืออะไรนะครับ Z-Phase ของ Servo เนี่ยจริงๆแล้วมีทุกยี่ห้อนะครับ แต่ตัวของ Pana เองเนี่ยนะครับที่ผมเลือกมาใช้เนี่ย Pana เองมีขา Z-Phase ที่เป็น Open Collector มาให้ใช้งานเลยนะครับ ในขาเบอร์ที่ สิบเก้า ถ้าตามแคตตาล็อกนี้นะ ต่อขา สิบเก้า เข้า X ได้เลย ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ Z-Phase คืออะไร Z-Phase ก็คือให้มองที่เพลานะ เพลาหมุนไปครบหนึ่งรอบ ศูนย์ของ servo อยู่ตรงไหนนะครับ Z-Phase อยู่ตรงนั้น ทีนี้พอมันหมุนครบหนึ่งรอบ มันก็จะมี Z-Phase แค่หนึ่งเพลา แค่หนึ่งเพลาเท่านั้นนะครับ แต่ประเด็นก็คือหลาย ๆ ท่านเอาไปลองต่อนะ หลายท่านอาจจะเคยคิดเคยทดลองใช้งานแล้วมันใช้ไม่ได้ ต่อเข้า เอ็กซ์ ศูนย์ อาจจะใช้งานได้นะ ต่อเข้า เอ็กซ์ หนึ่ง ใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคลี่คลายปมนี้กันว่าทำไมต่อเข้า X อื่น ๆ แล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างแรกที่ทุกท่านต้องมาดูนะครับ ก็คือในตัวของ พี แอล ซี นะครับ ตัว พี แอล ซี เนี่ยก็จะมีที่ต้องเซตค่านะครับ ก็คือ input response นะครับ ตรงนี้นะ เข้าไปดูเลยนะครับ พอเข้ามาดูแล้วทุกท่านจะเห็นนะ อันนี้ผมเซตไปแล้วนะว่า เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ มันเป็น สิบ ไมครอนนะ จริงๆ standard ของมันคือ สิบ millisec นะครับ เท่ากับขาอื่นๆนะ ขาอื่นของมิตซูนะ มันจะเป็น สิบ millisec หมด ยกเว้น เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ที่ default มาจากโรงงานให้เป็น สิบ microsec ปัญหานะครับ ที่ทุกท่านพบก็คือทุกท่านไม่ได้เซตตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเซตให้ดู เลื่อนขึ้นไปนะครับ ตึ๊ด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  สิบ ไมครอน สิบ microsec นั่นเอง พอเซตแล้วนะครับ อย่าลืมเซฟเข้าไปด้วยนะ ต้องโหลดเข้าไปใน ก็คือกดโหลดเข้าไปในตัว พี แอล ซี ด้วยนะ พี แอล ซี จะจดจำว่า อ๋อ ขานี้นะ เราจะให้เป็น High Speed Response เพื่อที่จะรับสัญญาณ ในกรณีที่ท่านมีหลายแกนนะ มี servo หลาย ๆ ตัว จะต้องการเข้า Home แบบ Z-Phase หลาย ๆ แกน เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมาเซตตัวนี้ X X ไหนที่ท่านใช้ท่านก็เซตให้เป็น High Speed ให้หมด เพื่อที่จะรองรับสัญญาณตัวนี้ แล้วก็จะใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันนะครับ ว่าวิธีการเขียนเขียนเข้า Home ต้องเขียนยังไงนะครับ อ่ะ แน่นอนนะ ทุกครั้งที่จะเคลื่อนที่ servo ก็ต้องมี servo on นะ ผม servo on ให้ก่อน อ่ะ servo on นะ วาย ศูนย์ on แล้วนะครับ ถ้าดูที่ตัว พี แอล ซี จะเห็นนะว่า วาย ศูนย์ มีไฟเขียวติดขึ้นมาแล้ว ทีนี้ <coughs> การเข้า Home นะเราผมจะเขียนไว้ที่ เอ็ม เก้า เอ็ม เก้า เนี่ยจะเป็นการเข้า Home แบบ Z-Phase นะ มาดูชุดคำสั่งก่อนว่าเขียนยังไงนะครับ นี่นะ M M M ก็คือ auxiliary อยู่แล้วนะ ทุกท่านรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็คำสั่งก็คือ ดี เอส แซด อาร์ return to zero นะครับ แบบมี Z-Phase นะ อ่าคำสั่งแรกเขาก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยจะให้ x ตัวไหนนะครับ เป็น sensor origin ก็คือมันวิ่งกลับมาแล้วจะต้องไปเจอ x ไหนที่จะต้อง on ขึ้นมาเพื่อที่จะรับสัญญาณว่าตัวเนี้ยใกล้แล้วใกล้ถึง home ของเราแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาอันที่สองนะครับก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยก็คือขาที่เราต่อสัญญาณ Z-Phase จากตัว servo เข้ามาว่าให้มันรับสัญญาณตัวนี้นะ ตัวเนี้ยคือ Z-Phase ของเรา แล้วก็ขา วาย ศูนย์ กับ วาย สี่ นะครับ ก็คือเรากำหนดให้ไอ้คำสั่งเนี้ย ดี เอส อาร์ จ่าย pulse ไปที่ขาไหน แล้วไปกำหนดทิศทางที่ขาไหนนะครับ ก็คือตอนเนี้ย pulse เป็น วาย ศูนย์ direction เป็น วาย สี่ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดเข้า Home ให้ดูหนึ่งครั้งนะ กดเข้า Home ปั๊บ นี่คือการเข้า Home นะ ที่เห็นเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะ ดูในโปรแกรมก็จะเห็นว่ามันยังไม่เสร็จนะ เอ็ม เก้า ยังไม่ reset มันก็ยังค้างอยู่นะ อ่านี่เข้า Home เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ็ม เก้า ก็จะ reset ให้อัตโนมัตินะ ประเด็นก็คือสิ่งที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะ ดูดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งดูที่ช้าอีกครั้งหนึ่งนะ พอวิ่งเข้า Home ปุ๊บมันจะวิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ จนรอกว่าสัญญาณ Z-Phase จาก servo มาบอกมันถึงหยุดนะครับ ก็คือหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวเจอแล้ว Z-Phase ตรงเนี้ยก็คือศูนย์แท้ของ servo มันทำให้การเข้า Home ทุกครั้งของท่านเป็นไปด้วยความแม่นยำแล้วกลับมาทุกครั้ง พอมันเข้า Home แม่นยำนะครับตำแหน่งที่ท่านเลื่อนไปใช้งาน ทุกครั้งมันก็จะซ้ำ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 ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าท่านจะปิดไฟไปกี่ครั้งการเข้า Home นี้จะต้องตรงที่เดิม และสำหรับทุกท่านที่มีคำถามนะครับ เรื่องอื่นๆก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ พี เอส ซี สองศูนย์หนึ่งสาม แล้วส่งคำถามมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ